เรียนท่านประธาน รัฐสภาที่เคารพครับ กับผมเฉลิมชัยเฟื่องคอน สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับผมขออนุญาต อภิปราย ร่างพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติมาตรา สิบสามทับหนึ่ง ที่กรรมาธิการได้เพิ่มเข้ามานะครับ คณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีองค์ประกอบ ซึ่ง มีผู้อภิปรายหลายท่านแล้วนะครับนายกรัฐมนตรีเป็นประธานมีรองนายกมีปลัดกระทรวง กลาโหมมหาดไทยยุติธรรมอัยการสูงสุดเลขาธิการศาล ยุติธรรมผอ.สำนักงบประมาณและก็ผู้ทรงคุณวุฒิอีก ห้าท่านผบ.ตร.เป็น เลขาเป็นกรรมการและเลขามีตำรวจคนเดียวมีผบ.ตร.รวมทั้งหมดนี่มีสิบสี่ท่าน ผมตั้งเป็นข้อสังเกตว่า มีบอร์ดเนี่ย แล้วประชาชนจะได้อะไรฮะ คือประชาชนเนี่ยทุกวันนี้ สิ่งที่เขาอยากได้มากที่สุดก็คือความปลอดภัย ในชีวิตและทรัพย์สิน เขาไม่ต้องการให้ มีบ่อนการพนันในพื้นที่ ชาวบ้านเขาไม่ต้องการให้มีการยัดเยียดข้อกล่าวหา โดยใช้อำนาจบังคับขู่เข็น คลุมถุงดำ ในชั้นจับกุมหรือสอบสวน ชาวบ้านเขาไม่อยากต้องมาเสียเงินค่าวิ่งเต้นคดี นี่นะครับผมยกตัวอย่างนะครับความต้องการของชาวบ้าน ส่วนข้าราชการตำรวจเนี่ยต้องการอะไร คือความเป็นธรรมในการแต่งตั้งและโยกย้าย ต้องมีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจน จริงๆร่างที่เรารับหลักการเนี่ยเขามีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนแล้วล่ะมาตราหกสิบเก้าแต่กรรมาธิการก็ไป ตัดออกหมด ประการที่สองที่ตำรวจต้องการก็คือความก้าวหน้าในหน้าที่การงานโดยเฉพาะ กลุ่มสายงานสอบสวน ในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ไม่ได้แบ่งกลุ่มสายงานสอบสวนที่ชัดเจน ประการที่สามคือค่าตอบแทนที่พอเพียงอยู่ได้และมีความเหมาะสมตามที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยกำหนดไว้ และข้อที่สี่ก็คือไม่ต้องไปเสียเงิน ซื้อตำแหน่ง เมื่อเสียเงินซื้อตำแหน่งก็ต้องไปเปิดบ่อนเปิดซ่อง เดี๋ยวนี้ซ่องก็คงจะไม่มีแล้วล่ะนะครับมีแต่บ่อน อันนี้คือความต้องการของประชาชนและ ความต้องการของตำรวจ ทีนี้พอเรามาดูองค์ประกอบ ของ คณะกรรมการนโยบายเนี่ย จริงๆข้าราชการตำรวจเนี่ยเป็นต้นน้ำของกระบวนการยุติธรรม ตำรวจ อัยการ ศาลกรมราชทัณฑ์ แต่องค์ประกอบอันเนี้ยไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับ ควรจะต้องมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม การปฏิบัติงานของตำรวจเนี่ย ในพื้นที่ เจ็ดสิบหก จังหวัด แปดร้อยเจ็ดสิบหก อำเภอ พื้นที่ตำบล เจ็ดพันสี่ร้อย แห่งทั่วประเทศเนี่ย ตำรวจนี่ต้องทำงานประสานกับ กระทรวงมหาดไทย มีผู้ว่าราชการจังหวัด มีรองผู้ว่า มีปลัดจังหวัด มีนายอำเภอ ปลัดอำเภอ มีกำนันผู้ใหญ่บ้านครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศ แต่ปรากฏว่าคณะกรรมการชุดนี้ไม่มี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งทั้งรัฐมนตรียุติธรรมและรัฐมนตรีมหาดไทยนี่ก็เป็น นักการเมืองที่เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย นะครับ ขาดหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าจะต้องมีนะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนี่ก็ น่าจะต้องมีนะครับเพราะเดี๋ยวนี้มันยุคไอทีแล้วนะครับ ผมจึงเสนอว่าควรจะต้องมีสามรัฐมนตรีนี้ และโดยเฉพาะเราผ่านมาตราเจ็ดทับสองมาแล้วเรื่องเงินอุดหนุน ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะอุดหนุนให้กับตำรวจ มันก็น่าจะมีผู้แทนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าไปอยู่ในคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติด้วย บุคคลผู้นั้นก็ได้แก่นายกสมาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย สมควรที่จะเป็นผู้แทนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ ให้มาอยู่ในคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติหรือกตช.และโดยเฉพาะในปัจจุบันนี้ เรามีโครงการทนายความอาสาซึ่งอยู่ ที่สถานีตำรวจ ทั้ง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม แห่ง ขณะนี้เราทดลองประมาณ สองร้อย แห่ง ส่วนใหญ่ก็อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอเมือง ก็ยังอยากจะฝากกรรมาธิการไปว่า ตำแหน่งที่สำคัญอีกตำแหน่งหนึ่งที่ควรจะอยู่ในคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติคือ นายก สภาทนายความ แห่งประเทศไทยนะครับสมควรที่จะไปอยู่ในบอร์ดชุดนี้ ก็ขอฝากคณะกรรมาธิการได้พิจารณา ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยตอบปัญหาด้วยว่าทำไมไม่มีรัฐมนตรีมหาดไทยรัฐมนตรี ยุติธรรม นะครับอยู่ในบอร์ดชุดนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ